อาจารย์ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราเรียนรู้เกี่ยวกับว่า เอ ไอ คืออะไร แล้วเราเข้าใจว่า เอ ไอ เนี่ยทำงานอย่างไรไปในเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ผมสงสัยจังเลยครับว่า เอ ไอ เนี่ยเขามีผลกระทบต่อพวกเรายังไง เห็นอาจารย์พูดถึง เอ ไอ Literacy ในประเด็นนี้ ผมอยากให้อาจารย์ขยายความเพิ่มสักหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับก็ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะผลกระทบเนี่ยตอนเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นไม่ใช่เป็นผลกระทบในลักษณะที่มันมีทั้งผลกระทบที่ที่รุนแรงแล้วก็เป็นผลกระทบในลักษณะที่อาจจะทำให้เราอะ เอ่อมีความสงสัยไม่เข้าใจในหลายๆเรื่องมากกว่าคืออาจจะใช้คำว่าสับสนกันแล้วกัน อ่ะยกตัวอย่างก็ได้นะลองดูภาพเนี้ย คนหลายๆคนก็เริ่มจะสับสนว่าโอ้โหก็มีการชื่นชมนะในโซเชียล ว่าเด็กคนนี้นักเรียนคนนี้ ฝีมือเก่งมากเลย มันก็เกิดความสับสนว่าเอ๊ะ มีเด็กนักเรียนคนนี้เก่งจริงไหมมีจริงไหม มันใช้ เอ ไอ หรือเปล่าก็เริ่มเริ่มสับสนแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่การโพสต์อย่างนี้เข้ามาเนี่ย เริ่มต้นก็คือคนโพสต์เนี่ยมีเจตนาอะไร นะถ้าเจตนาว่าให้สนุกสนาน หรือให้ดูว่าหลอกคนว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยนะ เราลองมาดูนิดนึงว่าถ้า เอ ไอ เวลาเขาสร้างภาพขึ้นมาเนี่ยสร้างรูปภาพขึ้นมาหรือเรียกว่าเอ่อ generate รูปภาพขึ้นมาเนี่ย มันจะมีปัญหาโดยเฉพาะคนเนี่ยในยุคนึงเนี่ยเขาจะทำได้ไม่ค่อยดีที่นิ้วมือ หรือนิ้วเท้า ตอนนี้เราลองมาดูนิดนึงก็ได้นิ้วเท้าของเด็กคนนี้ มันผิดปกติ เดี๋ยวนี้เราหาคนยากเนาะที่จะมีนิ้วเกินจากห้านิ้ว และแม้แต่นิ้วมือเขาเนี่ยก็ค่อนข้างผิดปกติ หรือขนาดของแตงโมเนี่ย โอ้ยเราไม่เคยเจอนะแตงโมอะไรที่มันใหญ่เท่าตัวคนหรือใหญ่กว่าตัวคน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อเราดูแล้วเนี่ย นะเราก็เริ่มละ เราก็เริ่มดูแล้วเราก็เริ่มใช้ความคิดวิจารณญาณ นะโดยเรามี เอ ไอ literacy อยู่เนี่ยเราไม่เชื่อเขาหรอกเราต้องคิดก่อนเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าชมเด็กคนนี้เก่งจังอยู่โรงเรียนอะไรอยู่ที่ไหนโอ้ยอยากจะไปให้ทุนเลยอะไรอย่างเงี้ย เราเรายังไม่ต้องถึงขนาดเราก็ดูก่อนแล้วพิจารณาเอาในที่สุดเราก็ตัดสินใจได้ว่าภาพนี้มันเป็นภาพของ เอ ไอ หรือลองมาดูอีกสักภาพหนึ่งก็ได้เนาะ นะภาพนี้ เป็นภาพเอ่อเหมือนสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยไม้ไผ่อะ แล้วทำเป็นลักษณะของนกยูงอันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะซีรีส์เยอะเลยนะสำหรับสถาปัตยกรรมที่เป็น โครงสร้างที่เป็นไม้ไผ่ ซึ่งดูแล้วนะ นะ มันขาดความเป็นจริงเยอะแยะมากมายเลย นะครับ และในที่สุดเมื่อตรวจสอบเข้าในเชิงลึกมันก็เป็นภาพที่ทำจาก เอ ไอ แต่บางคนเชื่อไหมฮะหลายๆคนเลยเก้าในสิบคนเลยว่าบอกว่าสวยมากมันอยู่ที่ไหนอยากไป นะฮะจะมีอยู่น้อยมากเลยก็คือหนึ่งในสิบจะบอกว่าภาพนี้สร้างด้วย เอ ไอ หรือเปล่า ตรงนี้แหละครับอยากให้เห็นหนึ่งคนอย่างเงี้ยกระจายให้เป็นสิบคนว่าเอ๊ะมันใช่เหรอมันมีจริงเหรอนะครับ แล้วลองลองมาดูเป็น ภาพอื่นๆดูบ้าง ตัวนี้ให้เห็นเลยนะครับว่านำพระสงฆ์นะฮะ ไปสร้างภาพโดยใช้ เอ ไอ โดยใช้ตัวพระสงฆ์เนี่ยเป็นธีมหลัก ซึ่งเรื่องนี้ มันก็ไม่ถูกต้องในเรื่องของจริยธรรมหรือคุณธรรม หรือขาดความรับผิดชอบ เอ่อคนที่เจเนเรตภาพเหล่านี้ก็เอาสนุกแล้วไปโพสต์ในโซเชียลก็จะมียอดไลค์ยอดอะไรกันมาเยอะแยะแต่มันไม่ใช่ ตรงนี้ทาง นะครับ ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยโดยสำนักพุทธเนี่ยนะถือว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นพระศาสนา หรือศาสนาพุทธก็ขอให้ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยสอบสวน ซึ่งเรื่องอย่างนี้เราถือว่ามันมีความผิด ในการนำข้อมูลนั้นเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ตรงนี้มีผลกระทบแล้ว เพราะมันมีโทษทั้งจำและปรับ นะเพราะฉะนั้น ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยสามารถจะดูเลยว่าใครเป็นต้นตอของการโพสต์ก็สามารถที่จะตามจับได้ นี่คือการใช้ เอ ไอ อย่างขาด เอ ไอ literacy ขาดความรับผิดชอบ ในการที่จะเจนรูปต่างๆหรือใช้ เอ ไอ ทำแล้วก็นำไปโพสต์โดยเฉพาะไปพาดพิงอันนี้ถือว่าพาดพิงทางพระสงฆ์ นะในพระพุทธศาสนา นะครับคราวนี้เราลองมาดูเนี่ยอย่างข่าวเมื่อเร็วๆนี้เองก็บอกว่าโอ้เด็กไทยเก่งมากเลยไปชนะการแกะสลัก นะหิมะที่ฮาร์บินประเทศจีน นะครับ ลองไปตรวจสอบรูปภาพดูก็ได้ว่า สถาปัตยกรรมที่ไปแกะเนี่ยคือรูปอะไร นะแล้วตรงนี้พอเรามาโพสต์กันปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมนะแกะสลักไทยหิมะไทยเราชนะจริงนะแต่ไม่ใช่รูปนี้ นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตรวจสอบก่อนว่าชนะไหมอ๋อชนะจริงและชนะจริงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาเผยแพร่อยู่แล้วเพราะเราจะยกย่องนะให้เกียรติเชิดชูกับคนที่เอาไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติก็จะมีภาพอยู่ในสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าไปดูในทีวีเนี่ยเขาก็มีบรรณาธิการเขาก็คัดกรองมาแล้วถ้าปลอมมีเขาออกไม่ได้ นะครับหรือใน สื่อต่างๆที่เป็นสื่อที่มีสำนักหรือมีตัวตนรับรอง สิ่งเหล่านี้พอเราไปดูปุ๊บ โอ้เก่งชนะแต่ไม่ใช่ภาพนี้เพราะฉะนั้นเราเองก็จะเริ่มตรวจสอบว่าใช่ป่ะ นะฮะแล้วเราไปดูเนี่ยทีมในการแข่งขันเนี่ยมันเยอะอย่างนี้หรอ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเป็นสิบสิบคนเลยเหรอ เครื่องมือแกะสลักมันคืออะไรเขาใช้สว่านแกะเหรอ หรือมันเป็นลักษณะซีล สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราอ่ะมีความรู้ด้วยซ้ำไปว่า นะในการคิดปรากฏว่าโหแกะได้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอหิมะ นะครับ มันไม่หักมันไม่แตกเหรอ นะมันไม่มีลมเหรอที่จะพัด ให้ยอดบางส่วนเนี่ยมันแตกเพราะว่าโอ้โหมัน อ่อนช้อยมากขนาดนี้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยเห็นว่า ผลกระทบเนี่ยก็ออกมาในเชิงทำให้ผู้คนเนี่ยสับสนแต่บางอย่างพอไปพาดพิงทำให้เกิด ความเสียหายกับบุคคลหรือหน่วยงานหรือองค์กรตรงนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยผิดพรบคอมพิวเตอร์ นะฮะเราลองมาดูตัวนี้นะ ซึ่งในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Deep Fake ซึ่งตรงนี้ต่อไปเนี่ย นะแก๊ง call center เนี่ยมีแนวโน้มจะเอาเรื่องนี้มาใช้เนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็ในหลายๆประเทศ ก็เริ่ม มีการหลอกลวงโดยใช้ลักษณะแบบนี้เราลองมาดูวิดีโอกันสักนิดหนึ่งนะ
หนูอยากเที่ยวรอบโลกค่ะ
มนทน เที่ยวรอบโลกมันไม่ใช่อาชีพลูก เที่ยวรอบโลกแล้วมันได้เงินไหม
ก็หนูว่าจะอัดวิดีโอตัวเองก่อนไปเที่ยวค่ะ แล้วก็เอามาฉายให้คนดูในอินเทอร์เน็ต ถ้ามีคนดูอยู่หนูเยอะๆเนี่ยหนูก็จะได้ขอสปอนเซอร์แล้วก็หาเงินค่ะ ก็ไปคนเดียวนี่แหละค่ะ ถ่ายเองเลย
ผู้หญิงไปเที่ยวรอบโลกคนเดียวเป็นไปไม่ได้ มันอันตรายนะเธอรู้ไหม หึ
ค่ะ หนูอยากเที่ยวรอบโลกค่ะ
มนทน เที่ยวรอบโลกมันไม่ใช่อาชีพลูก เที่ยวรอบโลกแล้วมันได้เงินไหม
ก็หนูว่าจะอัดวิดีโอตัวเองก่อนไปเที่ยวค่ะ แล้วก็เอามาฉายให้คนดูในอินเทอร์เน็ต ถ้ามีคนดูอยู่หนูเยอะๆเนี่ยหนูก็จะได้ขอสปอนเซอร์แล้วก็หาเงินค่ะ ก็ ไปคนเดียวนี่แหละค่ะ ถ่ายเองเลย
ผู้หญิงไปเที่ยวรอบโลกคนเดียวเป็นไปไม่ได้ มันอันตรายนะเธอรู้ไหม หึ
ค่ะ
เป็นไงฮะดูวิดีโอตัวนี้แล้ว นะจากดูตอนแรกแล้วก็มาดูว่า ต้นฉบับนะกับที่เรียกว่า Deep Fake เนี่ย เห็นไหมครับว่ามัน เนียนจนชนิดเรียกว่าเราเองเราก็บางทีก็ไม่ได้เป็นคนที่เชี่ยวชาญนะในเรื่องของกราฟิกในเรื่องการตัดต่อในเรื่องของ เอ ไอ เชิงลึกเนี่ยบางทีเราก็แยกไม่ออก นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนนี้นะมีการทำรูปน้องคนนี้ไปยังครอบครัวของเขาเพื่อไปหลอกลวงผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ว่าเดือดร้อนและต้องการโอนเงินเข้ามา ถ้าพ่อแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่าตกใจก็รีบโอนเงินให้เลยเนี่ยก็ก็ทำให้เกิดผลกระทบในสังคมและ เกิดเริ่มมีบุคคลเนี่ย พูดง่ายๆว่าเกิดความเสียหายด้านทรัพย์สินและ นะแล้วก็ นะผู้ที่เสียหายก็จะไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่ทำแบบนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่านี่คือผลกระทบของ เอ ไอ ด้านลบ ด้านดีมีอยู่เยอะ นะแต่ด้านลบเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทัน ที่เราบอกว่ารู้เท่าทันปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Literacy ว่ามันทำแบบนี้ได้ เพราะเมื่อเราเจอแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดกรณีอย่างเนี้ยไม่เป็นไรเขาแสดงให้เห็นแต่ถ้าเกิดว่าเขาโทรมาหาเราเนี่ยเราก็ต้องชั่งใจก่อนว่าโทรไปก่อนว่าเอ๊ะลูกเราเป็นยังไงอยู่ตรงไหนเดือดร้อนอย่างนี้จริงหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่าเราจะต้องตรวจสอบก่อน บางคนก็จะบอกเลยว่าคนนี้เขาไม่เคยมายืมเงินนะเอ๊ะทำไมวันนี้ยืมเงินอ้าวแต่ตายโอนไปให้แล้ว นะก็เสียเงินไปแล้วนะเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนหรือจะมากกว่านั้นก็สุดแท้แต่ สิ่งเหล่านี้บางคนเนี่ยก็เกิดความตกใจเช่นเกิดอุบัติเหตุหรือเข้าโรงพยาบาลหรือสร้างเงื่อนไขความกลัวนะครับสิ่งเหล่านี้ มันก็จะทำให้มีปัญหาหรือผลกระทบทางสังคม แต่ถ้าเราเองเนี่ย มีความมีความรู้เท่าทันปัญญาประดิษฐ์เราก็ต้องเอ๊ะไว้ก่อนแล้วว่า มันจริงไหม เกิดอย่างนี้หรือเปล่าตรวจสอบโทรไปหาลูกโทรไปหาคนที่ อยู่ในคลิป เพื่อจะได้รับการยืนยันก่อนไม่ใช่แค่ดูแค่เป็นภาพที่ส่งมาทางโซเชียล นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยรอด จากมิจฉาชีพที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยมาหลอกเราเพราะเรามี เอ ไอ Literacy นั่นเอง นะครับ อันนี้ถ้าลองมาดูว่าถ้าเป็นสิ่งอย่างเงี้ย ถ้าสมมติมันเป็นงานเอกตัวเมื่อกี้ขอพูดอีกนิดนึงก็คือที่บอกไว้ก็คือตัวพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งตัวนี้ก็ขอไม่ได้ลงรายละเอียดนะการนำการนำเข้าข้อมูลมันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีความผิด นะทั้งจำและปรับ สิ่งเหล่านี้หลายๆคนพอทำผิดไปแล้วโดนจับก็จะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการรู้เท่าไม่ถึงการ สิ่งเหล่านี้เราจะมาอ้างอย่างนี้ก็คงไม่ใช่คนที่เป็นคนที่มี เอ ไอ literacy นะครับ ถ้าในส่วนตัวหนึ่งในแวดแวดวงถ้าเป็นแวดวงวิชาการหรือโดยเฉพาะคุณครูเนี่ย ทุกวันนี้เขาก็จะมีพูดง่ายเหมือนหนามยอกก็เอาหนามบ่งนะก็จะมีในเรื่องของตัวตรวจจับ นะตรวจจับ เอ ไอ นะตอนนี้ก็จะขอยกตัวอย่างตรวจจับ เอ ไอ ที่มันเป็นข้อความ นะถ้าเราไปเข้าใน Google นะครับแล้วก็เราบอกว่า เอ ไอ Detector ก็จะออกมาเยอะเลยก็เลือกใช้เอาวันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างกันแล้วกันเป็น Copy League นะหรือจะเป็น Zero จี พี ที ก็ได้ นะครับเราก็เอาไฟล์อาจจะเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็นไฟล์ Word หรือไฟล์ต่างๆนะครับที่เราไม่มั่นใจว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันถูกกระทำด้วย เอ ไอ หรือเปล่า นะเราก็โยนเข้าไปอัปโหลดเข้าไปแล้วก็กดสั่งให้ตัว เอ ไอ Detector เนี่ยกดเช็ค ส่วนใหญ่แล้วนะส่วนใหญ่จะบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วบางอย่างก็จะบอกด้วยว่าบรรทัดไหนขึ้นไฮไลท์ไว้ให้ดูเลยว่าบรรทัดเหล่านี้ย่อหน้านี้ paragraph นี้นะ keyword เนี่ยก็เป็น เอ ไอ ทำสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยนอกเหนือจากไอเราต้องมาคิดวิเคราะห์เองว่าเอ๊ะใช้ เอ ไอ ไหมก็มีเครื่องมือตรวจสอบด้วย ก็อยู่ในกลุ่มของ เอ ไอ Detector ซึ่งพวกเราก็รู้ไว้เผื่อเกิดมีข้อสงสัยอยากตรวจสอบก็ใช้ เอ ไอ Detector ได้ครับ
ครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนไม่สบายใจนะครับหรืออาจจะเกิดผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างก็ได้ดังนั้นพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ดูคลิปที่อยู่นะครับตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าจะมีบทลงโทษจะมีตัวที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ detect มันได้ว่าเป็น เอ ไอ หรือเปล่าแต่การลงโทษผลของมันอยู่ไม่นานแต่การปลูกนะครับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ เอ ไอ Literacy จะช่วยให้เราสร้างสรรค์สังคมดิจิทัลของประเทศไทยให้สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับเมื่อสังคมดีสังคมดิจิทัลดีคนไทยก็จะมีความสุขครับในคลิปหน้านะครับเราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ ไอ อีกนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมาเรียนอะไรกันลองดูดูนะครับ